เอ้ย วายสี่ตัวเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน โอ้โห combo เดียวเจ็ดพัน ค็อกเทลเกินไปมากอะวันเนี้ย เวอร์แบบเวอร์จัดเลยอะ มาถึงก็คือ ไหลดีแตกหนักให้เลย เอาไงดีวะ อืม เรา ไปซื้อเลยแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ว่าจะปั่นแบบให้มันเมื่อยทำไมก็ซื้อซื้อวัดวัดกันไปเลยแล้วกันเนาะ มา เอาจริงต่อให้มันแบบว่าเกลือไม่แตกไม่จ่ายนะเราก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่า เราบวกกับมันอยู่นะ อุ้ย เมื่อกี้โน้ตถ้าแก้วเหล้าอะ แถวหนึ่งมานะคือแบบวายยืนโคตรเต็มอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ อยู่กันที่ในเกม Cocktail Nights นะ ไป วันนี้นะคะ มีเข้ามาหกร้อย เบ็ดยี่ ปั่นสักนิดสักหน่อยแล้วเนาะ ค่อยเดี๋ยวค่อยไปลด bet ซื้อแล้วกัน ปั่นแบบว่าดูเชิงไปก่อน scatter ไม่เข้า เอ้ย วายสี่ตัวเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน โอ้โห combo เดียวเจ็ดพัน ค็อกเทลเกินไปมากอะวันเนี้ย เวอร์แบบเวอร์จัดเลยอะ มาถึงก็คือ ไหลดีแตกหนักให้เลย เอาไงดีวะ อืม เรา ไปซื้อเลยแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ว่าจะปั่นแบบให้มันเมื่อยทำไมก็ซื้อซื้อวัดวัดกันไปเลยแล้วกันเนาะ มา เอาจริงต่อให้มันแบบว่าเกลือไม่แตกไม่จ่ายนะเราก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่า เราบวกกับมันอยู่นะ อุ้ย เมื่อกี้โน้ตถ้าแก้วเหล้าอะ แถวหนึ่งมานะคือแบบวายยืนโคตรเต็มอะ เปิดนี้นะคะหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เอ้า ตอนแรกคิดว่าจะเกลือเลยดิ มาคอมโบเปิดหนึ่งก็คือได้คืนเลยนะเนี่ย เลิศเปิดนี้นะคะ อีกเจ็ดร้อยสิบสองจ้า หมุนสุดท้ายยังไง อือหือ สิบหมุนฟรีนะคะ ก็บวกนะ ได้มา สองพันสี่ร้อยสิบหก ไปค่ะ เอ่อ ซ้ำไปเลย อีกหนึ่งที อ่ะจริงๆเบ็ดยี่สิบแต่งมา สองพัน มันก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าซื้อก็พันห้าแล้วอะ แต่ก็นั่นแหละ ก็ดีที่มันยัง เออ จ่ายขึ้นมาให้นะ อุ้ยสิบ ไว้เข้าอีกแล้ว อุ้ย เสียดายน้องไปไม่ถึงแถวหลัง เสียดายด้วยเคช่องหนึ่งไม่ยอมเข้า สิบมาช่องหนึ่ง จ้า เจมา วายเข้า เคได้สิบได้ ไหลไปดี เปิดนี้นะคะ บิ๊กวินที่หกร้อยห้าสิบสอง ยังไงที่เหลือ เจ เจ ช่องสาม วายเข้า เคไหล เออ เปิดนี้จุกจิกมากอะ โอ้หก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกนะคะ ได้อยู่ แต่ว่าไม่ข้ามนะ ไม้ที่สองก็ยังไม่ข้าม อุ๊ย เปิดนี้อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก นะคะ สองหมุนยังไง เกมยังไม่จบอย่าพึ่ง อ่า นับเครดิต ไหลไปดิ เคไหล วายเข้า มีตัวเชื่อมไหม เคได้ต่อ อู้ วายมาอีกแล้วเพื่อนๆ แต่ว่า <laughs> ไม่มีตัวจ่ายนะ เปิดนี้ก็ได้มา สองพันหนึ่งร้อยสี่ รอบสุดท้ายยังไง โอเค รู้เรื่อง ไม้นี้นะคะ ก็ได้ ได้เยอะกว่าไม้ที่แล้วนะ ได้มา หกพันหกสิบสี่ เลยจ้า อ่ะ เลิก เลิกดีกว่านะคะ แต่งหนักขนาดนี้ก็ไม่เล่นต่อแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า